สวัสดีค่ะ ข้างนอกนะคะ พี่น้อง เดิน พี่น้องเบิ้งประเทศนอร์เวย์นะคะ สวยบ่พี่น้อง สวยไหมคะ <laughs> แพนใหญ่เวลาแกวิดีโอโชว์ไทยแลนด์สวยมากวันนี้แพน <coughs> สวยมากนะคะ หนาวก็หนาวพี่น้องอดเอา อยากงาม อืมพี่น้อง <laughs> ประเทศนอร์เวย์นะพี่น้องเบิ่งพี่น้องข่อยใส่รองเท้าส้นสูงนะมึงพี่น้องเอ้ยใส่บูทดิพี่น้องใส่บูทแต่ว่าใส่กระโปรงพี่น้องเอ้ยอยากงามหลายข่อยคักปะดะคักบ่พี่น้องฮึบฮึบฮึบไปห้างพี่น้องไปเดินห้างพายกระเป๋าบักใหญ่คักพี่น้องไปเดินห้างนะคะพูดล่ะขาวจากภาค <coughs> บ้านเมืองเพิ่นงามบ่พี่น้องขาวตามมานะคะน้องๆคุณพี่คอยอยู่ห้างนะคะ <coughs> โอ้ยเถาบุกจับน้ำแข็ง <laughs> มื่นจ้ะโอ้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 ปิดให้ดีปิดให้ชิดเลยนะคะแอมฟรีเจอกันนะคะน้องๆเดินห้างสักหน่อยนะคะอืมสวยไหมคะบ้านเมืองเป็นไงพี่น้องสวยไหมคะขาวจากภาคอยู่พี่น้องหลังคารถหลังคารถพี่น้องตะเว้นขึ้นแล้วแต่มาดามก็ใส่โอ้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 ให้ ไปส่งกับข้าวพี่น้อง ไปส่ง โอเคนะคะขาวจากภาคเบิ่งพี่น้องเสียเบิ่ง เป็นจั่งใด เป็นในหนทางนี่พี่น้อง โอเคนะคะบ๊ายบาย กี่นาทีแล้วเนี่ย บ่เห็นหุงหนึ่งนาทีพี่น้อง มือจังแล้วบ่ได้ใส่ถุงมือนำ ถุงมือบ่ได้ใส่คอยรถนะคะ รถมารับนะคะ ใส่สูทผิด ว่ากันว่าว่าสิบ่หนาวปานนี้พี่น้อง หรือว่าจะไม่หนาวขนาดนี้ใส่ขาสั้นเฉยเลยพี่น้องโอเคนะคะ <coughs> รถก็จะมารับแล้วนะคะ บ๊ายบาย รักนะคะ ไทยแลนด์ ประเทศนอร์เวย์เบิ่งพี่น้องเป็นตามาดามมาอยู่บ่ ผู้ใดอยากมาอยู่ก็อดเอาพี่น้อง เบิ่งเอา ผู้ใดอยากมาอยู่ประเทศนอร์เวย์ก็เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งหลังคาเบิ่งหลังคาเอา <laughs> โอเคนะคะบ๊ายบาย